เราอยู่กันที่ตึกแดงแถวจตุจักรมันต้องยั่วด้วยไงเข้าไปกับผู้ชายเนอะปะหนึ่งนิ้วจากอเมซอนซื้อสิบคะแนนเต็ม
เก็บมันเอากล้องลงไปข้างล่างฉันต้องบอกให้มันเอาขึ้นมาถ่ายเดี๋ยวนี้
Lady Jackie ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Lady Jackie ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตึกแดงแถวจตุจักรซึ่งทีมงานเนี่ยก็คือเชิญชวนดิฉันให้มาช้อปปิ้งแหละ
คืออันนี้ไม่เคยมาตึกแดงตอนที่เขาทำเป็นวินเทจแล้วนี่ก็คือครั้งแรกที่มาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจอยู่
แต่วันนี้ช้อปปิ้งอย่างเดียวอ่ะมันธรรมดาเกินไปเรามี challenge มาให้โจทย์ก็คือ
อ๋อ ดีใจที่ฉันทำอะไร
อยากให้แต่งตัวเป็นคู่ทิพย์ให้หน่อย
คู่ทิป
คู่ทิพย์กับคนนี้ค่ะ
อุ้ย แบบนี้เหรอ
แต่งให้เข้ากับคนนั้น
ต้องเป็นอะไรอ่ะเสื้อ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ไม่ได้เดินคนเดียวเดินเป็นคู่
อ่า
เป็นในส่วนของขาวกาก
ให้ อืม
ีฉันอยากจะซูมแบบซูมเข้าไปซูมแบบซูมเข้าไปเลยได้ไหมโอเค
แต่ว่ามีงบให้ห้าร้อยนะ
แล้วฉันต้องใส่จริงๆไหม
ก็ต้องมีตอนสุดท้าย finish look ให้ดูว่าเออมันมีความคล้ายหน่อย
สู้ค่ะเพื่อพี่เกดเราทำได้เสมออยู่แล้วเย้
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า มันมีใช่ไหมเกด
มันมี
ไม่ต้องเอาเหมือนกันเอาแบบให้มันกลมกลืน
มันต้องยั่วด้วยไงเข้าไปกับผู้ชายเนอะปะ
ยั่วขนาดไหนก่อนอันดับแรก
ยั่วแบบผู้ดีต้องยั่วแบบไม่ยั่วมากมันควรจะต้องเป็นแบบขาวน้ำตาลกากีแล้วต้องอยู่ในงบห้าร้อยยากอยู่เด้อ
ไม่ยากหรอกก็แค่เสื้อเสื้อชั้นในเสื้อชั้นนอกแล้วก็กางเกงก็พอแล้วปะ
เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกู ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า
อ่า
ไม่ดีนะ
มีความคล้ายคลึง
ใช้เครื่องหรือใช้ครึ่ง
คล้ายคลึง
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
แต่ถ้าเลือกนานแบบนี้ก็คงต้องจับเวลาสักห้านาทีแล้วนะคะ
เธอจะจับเวลาฉันเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าไม่จับเวลามันก็จะแบบ
สามทุ่มเหรอ
ใช่ อ่ะพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
ห้าละสี่สามสองเริ่มค่ะ
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
อ้าวจะเป็นหนึ่งนาทีแล้วนะกางเกงยังไม่ได้เลยค่ะ
ตังอะแม่
อ่าได้แล้วอย่างแรกได้ไหน
ได้แล้วเป็นกางเกง
ใช้เวลาเป็นนาทีกว่าอ่าต้องมาหาเสื้อค่ะ
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม เสื้อเชิ้ตเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมันอยู่ไหนวะ ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
สองนาทีละค่ะสองนาทีละค่ะ
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
เกินงบ
เราเหลือเท่าไหร่นะ
แต่เราให้เท่าที่เหลือ
อุ้ยแต่เหลือสามร้อยยี่สิบอ่ะ ใช่ เขาให้ฉันด้วยว่าเธอมันยั่วเย้วอยู่นะเอาตัวนี้
ตัวเลยไหมค่ะ
สำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว
ทำไมมันดูง่ายจังเลย
เออเธอให้เวลาฉันกี่นาทีนะห้านาทีหมดเนี่ยเอาอะไรมารวดเร็ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ก็คือเข้ากับพี่เกดเลยมีเสื้อสีขาวหนึ่งตัวกางเกงสีกากีหนึ่งตัว
รองเท้าผ้าใบที่ใส่มาตอนนี้
อ่า
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปแต่งตัวให้เรียบร้อยใส่สร้อยใส่ผ้าอะไรที่เรียบร้อย
แล้วจะ จะจะ loser ก็เป็นโดนลิขสิทธิ์อีกแล้ว ตามนั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
ช้อปปิ้งส่วนตัว
เราจะมีคูปองให้ด้วยนะคะหนึ่งร้อยบาท
หรอ
เป็นช้อปปิ้งฟรีหนึ่งร้อย
โอ้ ดี
เอาเมื่อกี้บอกว่าจะกลับบ้าน
ใช่ใช่ใช่แต่ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องช็อปก่อน
ปกติชอบซื้อเสื้อผ้าแบบไหน
ช่วงนี้ก็อาจจะอินกับอะไร crop crop หน่อย
เอาไปใส่กับกางเกงเอวสูงเพราะฉันเป็นคนชอบใส่กางเกงเอวสูงมาก
แล้วประเด็นคือฉันก็ซื้อของแล้วเขาก็บอกว่าให้เอาบิลเอาไปให้หน้าห้องน้ำจะได้ส่วนลดอะไรก็ไม่รู้ร้อยหนึ่งแต่ห้องน้ำอยู่ไหน นี่ Green Vintage คูปองหนึ่งร้อยบาทได้มาจริงๆค่ะเอาไปลดอะไรก็ได้อีกร้อยหนึ่งน่ะ
เลยก็ ตอนแรกว่าจะกลับแล้วก็คือขออีกนิดนึง
ก็ไม่กลับไม่เอาไม่กลับผ้าผูกเธอน่ารักอยู่นะเนี่ยปุ๊กปิ๊กมุกมิกชิกิดาวอยู่นะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
โทรศัพท์ฉันโทรศัพท์ฉันโทรศัพท์โทรศัพท์ฉันโทรศัพท์ฉัน
อยู่อยู่อยู่
อ๋ออยู่นี่โอเคของครบ ต่อเสือทั้งร้านเลยไม่ว่าจะเป็นเสือโคนม
ยังไง
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
หรือว่าจะเป็น
เสือแบบทุกชนิดบนโลกใบนี้มีในร้านนี้หมดแล้วอะ
ปวดหูไหม
ถามว่าคนเยอะไหมก็ไม่น่าเกลียดแต่ว่า
ก็น้อยกว่าปกติที่ควรจะเป็นมาก
จริงๆที่นี่ที่เรามามันก็มาตรการความปลอดภัยเขาก็ดีอยู่นะเขาก็มีแบบว่า
ให้วัดไข้วัดอุณหภูมิมีแอลกอฮอล์อยู่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาช่วยแม่ค้าแม่ขายฟื้นฟูเศรษฐกิจอีกหนึ่งครั้งก็สามารถมาเดินกันได้ที่ตึกแดงเดินสนุกเลยจริงๆ
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
เหมือนนักเรียนญี่ปุ่นแอบแรด
นักเรียนญี่ปุ่นซึ่งกระดุมถอดได้ทุกเม็ดวันไหนที่เราต้องการที่จะแบบแรดนิดนึงเราก็แหวกเอาคุ้มกว่าการซื้อกล่องสุ่มชุดนอนไม่ได้นอนอีก ได้นอนค่ะ สำหรับคนที่ยังอินละครเรื่องมนรักหนองผักกะแยง เมื่อกี้ฉันไม่ถามเขาว่าทั้งชุดนี้สองร้อยห้าสิบเมื่อกี้อีเก็บมันเอา
กล้องลงไปข้างล่างฉันต้องบอกให้มันเอาขึ้นมาถ่ายเดี๋ยวนี้
โอ้โหฉันต้องไปต่อแล้ว
อุ๊ยโยเยว
วันไหนอยากจะเป็นน้องเลมอนเนดก็คือย่อมได้
อุ๊ย
เป็น mini skirt and a t-shirt oh my god ก็คือแบบหนึ่งนิ้วจากอเมซอน ยัวแยวซื้อ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
โอ้ฉันว่าดีนะดีแบบดีแบบดีเลยอ่ะดีอ่ะสิบคะแนนเต็มเราย้ายร้านก่อนไม่งั้นเราอาจจะล้มละลายได้
ขอฝาก ไอ จี ร้านไว้หน่อยนะคะ เผื่อว่า
ได้เลยค่ะ ไอ จี ร้านคุณพี่คือ เอ ทู เอช ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอ ทู เอส Store ค่ะ
รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
ร้านนี้เราจะเดินผ่านๆสวยทำได้ดี
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
คือเหมือนเมื่อกี้เขาทำมาให้มันตรงไซส์ฉันเลยอะเธอนึกออกไหม
หรอมันก็เลยแบบเกิดมาเพื่อนี่
มันเลยเกิดมาเพื่อฉันน่ะคุณพี่อย่าเพิ่งย้ายไปไหนนะคะคุณพี่ต้องอยู่ตรงนี้นานๆอะ
เออดูเหมือนแบบ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าไหม่
ใช
ฉันเจอนกตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไปไหนฉันจึงตอบว่า
ถ้าเราไม่ออกจากตรงนี้เราอาจจะเสียเงินเพิ่มนะ
เธอบอกฉันทีว่าทางออกอยู่ไหนแล้วฉันจะหลับตาเดินไป
สรุปแล้วคือตึกแดงคือ rush มากคือฉันไม่รู้จะพูดยังไง
ใครที่ชอบเดินตลาดนัดจตุจักรใครที่ชอบเสื้อมือสองที่มีการ adapt apply
นี่คือทางออกของคุณค่ะสรุปคือถ้าอยากเห็นของว่าเราซื้ออะไรบ้างและ
เสื้อผ้าที่เราจะตั้งใจใส่คู่กับพี่เกดจะเป็นยังไง
ต้องตามไปดูในคอนโดค่ะ ทุกคนคะเรากลับมาถึงที่บ้านแล้วค่ะ
แล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้มา
โอ้ฉันบอกแค่คำเดียวฉันจะกลับไปอีกเราไปในส่วนของประเด็นหลักที่เราไปก่อนไหม
นี่คือกางเกงที่เราซื้อมาเพื่อที่จะใส่
หัวผ้าร้อยซึ่งนี่เป็นกางเกงวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่ากับพี่เกรซด้วยความที่กางเกงมันแบบมันเป็นเอวสูงและมันค่อนข้างเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นการที่เราจะเข้าป่าไปพร้อมผู้ชาย
เราจะต้องให้ยุงกัดแมงต่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อสำออย
เพื่อให้เขาถอดเสื้อตัวนี้
มาใส่ให้เราฉันก็คิดแล้วว่าข้างบนต้องโป๊โป๊เท่านั้นฉันเลยได้ตัวนี้มาจ้ะซึ่งตัวนี้จะเป็นเสื้อที่ฮัลโหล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  ตัวนี้จะเป็นเสื้อที่ปิดแต่แขนข้างหลังคือไม่ปิดข้างหน้าก็จะเป็นการปิดเป็นกระดุมปิดเพื่อให้รู้สึกเรียบร้อยเป็นการหลอกตาว่าเราไม่คิดอะไรอ่ะนี่ก็คือชุดที่เราคิดไว้ปึ้งจบประเด็นหลักดังนั้นร้านแรกค่ะร้านเดียวกับ
เสื้อสีขาวที่ปิดแต่ข้างหน้าข้างหลังเปิด
ตัวแรกเลยเป็น closet แบบแข็งบอกได้เลยว่าใส่ปุ๊บ
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า
ปังปูอ่ะไปต่อตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ฉันเห็นครั้งแรกปุ๊บถูกใจเป็นเสื้อจ้ะที่มีซิปซิปขึ้นซิปลงแบบนี้ฉันชอบมาก
วันไหนอยากได้โปมากก็รูดให้สุดปิดแค่หนึ่งนิ้วพอ
แต่ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากโป๊มากรูดให้มันปิดไปเลยก็ย่อมได้ ตัวนี้สงวนราคาอยู่ที่สามร้อยน่าจะประมาณสามร้อยนี่ตัวต่อไปเห็นปุ๊บได้ feel ถึงยุคเก้าสิบเธอเป็นมัดคออันนี้คือดีลดสามร้อยอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ไปเจอร้านนี้ห้าสิบเก้าบาทสองชิ้นร้อยอันนี้คือถือว่าได้มาฟรี ตึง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  ฮัลโหล
อ่ะอันต่อไปนี้นะคะก็คือว่าเป็นในส่วนของจริงๆอันนี้เราบอกเลยว่าเป็นของฟรี
เพราะว่าเราซื้ออันนี้ครบ หนึ่งพัน บาทแล้วเราก็ได้
คูปองลดหนึ่งร้อยบาทจากคุณพี่หน้าดุคนนั้นหน้าห้องน้ำ
เพื่อเราอันเนี้ยคือสองชิ้นหนึ่งร้อยพอดี
ไปร้านต่อไปร้านนี้คือฉันอยู่ประมาณสามชั่วโมงครึ่งเลย
นานมาก
เอาจริงนะฉันซื้ออะไรบ้างฉันก็จำไม่ได้ชุดนี้เป็นกางเกงจ้ะรูดเอวแล้วนี่เสื้อจ้ารูดเอวน่ารักสามร้อยห้าสิบไปเห็นชุดที่สองสีชมพูฉันชอบสีชมพูนี่เสื้อแล้วเป็นกระโปรงแบบ mini skirt ซึ่งสิ่งที่ฉันไม่ได้ดูคืออะไรรู้ป่ะข้างหน้ายาวกว่าข้างหลังกระโปรงต้องใส่อยู่บ้านเท่านั้นอ่ะไปเราไปกันต่อฉันชอบมากเลยอะแบบเนี้ยเป็นคอปกเอยเป็นกระดุมเอยแล้วเธอดูข้างหลังสิคว้านหลังสุด
กระดุม
เป็นแบบรัดด้วยแปลว่าเอวเรายังไงก็คลอด
เลยจัดทั้งสีขาวสีดำมาหนึ่งชุดน่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยประมาณเนี้ยเธอแล้วประเด็นคือนี่จ้ะเสื้อยืดเขาก็เอามาตัดเป็นเสื้อกล้ามคอป
น่ารักเก๋ไก่สไลเดอร์แบบเดอร์ซ้ายเดอร์ขวาเดอร์นางเดอเดอเดอร์นางเดอ
ฮัลโหล สีม่วงแบบเผือกม่วงเหมือนสีตกม่วงเอ๊ะม่วงพาสเทลอันเนี้ยฉันใส่แล้วฉันมั่นใจเลยว่ามันจะอยู่ใต้ราวนมพอดีดังนั้นมันจะไม่โป๊ถ้าลมไม่พัด
แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการช้อปปิ้งตึกแดงที่จตุจักร
ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามนี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเจอกันใหม่ใน Lady Jackie เทปหน้าบ๊ายบายค่ะ มาเลยจ้ามาเลยจ้าเดี๋ยวจะส่องไฟให้นะจ๊ะ ดูนู่นสิคะนั่นมันใช่นกแก้วมาคอหรือเปล่านะเฮ้ย มีแต่แก๊งหมูป่าเดินทั้งนั้นเลยตายแล้วอุทยานแห่งชาติบ้านเราดีจังเลยค่ะไปกันเถอะค่ะพี่เกดเดินไปหาอนาคตของเรากันไปกันเถอะค่ะ ส่อง
แต่ชุดนี้คือยังไงอะไหนดูซิขายชุดหน่อยซิ
ยั่วชุดก็คือยั่วก็คือข้างหน้าแบบเดินมาอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะเราจะไปเข้าป่ากันใช่ไหมคะไปกันค่ะก็มากระติกน้ำก่อน เพลงขึ้นไป
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบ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 อืมดึง
รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า